ก็
ครับฮะ
สวัสดีอาจารย์แล้วก็
เนี่ย
วันนี้ที่เรียนเชิญอาจารย์มานะครับจะรบกวนเวลาสั้นๆประมาณสัก15นาทีพูดถึงเรื่องหลักสูตรที่อาจารย์จะบรรยายวันที่26ตุลาคม
ครับ
เคล็ดไม่ลับในการแก้ปัญหาภาษีและเพิ่มรายได้ให้กิจการเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
โอเวอร์วิวของอาจารย์เนี่ยในมุมมองของหลักสูตรที่เราส่งอนุมัติสภาไปนะครับอาจารย์ครับ อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องการลงทุนในหุ้นพูดถึงเรื่องการลงทุนในทรัพย์สิน
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาภาษีนะครับ
อืม ครับ
ก็อยากจะให้เรียนเชิญให้อาจารย์ ขยายความนิดนึงครับว่าหลักสูตรนี้มันมีเคล็ดลับยังไงครับขอเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกอบการ นะครับว่า
ครับ
ผู้ประกอบการนั้นนะครับ จริงๆแล้วมีสิทธิประโยชน์ในทางภาษี หลายแนวทางหลายวิธีการ นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ประกอบการนั้นอาจจะ นึกไม่ถึง นะวิธีการที่จะให้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกอบการในบางกรณี
อ๋อ ครับ
นะ ซึ่งถ้าเราใช้ สิทธิ์ตามนั้นอ่ะมันทำให้ได้ประโยชน์ของผู้ประกอบการ
อ๋อ
ภาพนะจับต้องได้เลยว่าได้รับประโยชน์ในทางภาษี แบบไหน และสิทธิประโยชน์ดังกล่าวนั้นนะครับ ที่จะพูดคุยนั้น เป็นการกระทำที่ถูกต้อง
อ๋อ
นะฮะตามหลักของกฎหมายภาษี
อืม
ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงการเสียภาษี
เอาเป็นว่าประหยัดภาษีอย่างถูกกฎหมายแล้วอาจารย์เนาะ
นะ ครับก็คือ
ครับ อ๋อ
ประหยัดภาษีแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ได้รับประโยชน์
ครับ
นะฮะ
อืม
โดยบางครั้งผู้ประกอบการนักบัญชีต่างๆของบริษัท ถามว่าเขารู้ไหมเขาอาจจะรู้แต่ลืมไป มองข้าม
อืม
ก็มาสะกิดให้เขาเข้าใจ นะฮะ
<laughs>
ถึงสิทธิดังกล่าวนั้นมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อครับ
นั่นก็เป็น โอวิวทั้งหมดนะฮะที่จะพูดคุย
overview เนี่ยครับ
ครับที่จะให้รับรู้ถึงสิทธิประโยชน์
ครับ
ของผู้ประกอบการ
อืม
ถูก กฎหมาย และทำได้เป็นรูปธรรมครับ
ครับ ครับ โอเคฮะ
นั่นก็เป็น เป้าหมายนะครับที่จะพูดคุยในหัวข้อ 26 ตุลานี้นะครับ
อ๋อครับครับครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆเนาะเป็นภาพรวมๆครับ
ครับเป็นภาพรวมๆนะครับ
นะครับ เอ๊ะบางคนอาจจะสงสัยอาจารย์อาจจะเปิดนิดๆก็ได้ครับเปิดสักนิดหน่อยก็ได้ อย่างหุ้นเนี่ยครับอาจารย์นะฮะเราพอจะใช้อะไรมันได้บ้างอะครับ ตัวหุ้นเนี่ยครับ
บางครั้งการ เรื่องหุ้นนั้น
ครับ
นะครับอย่างเช่นเราจะลงทุนในรูปแบบไหน
อืม
บางคนลงทุนในหุ้นเต็มที่ตั้งบริษัทขึ้นมาลงทุนในหุ้นเต็มที่
อืม
ประโยชน์ นะมุมมองผม
อ๋อ
ยังไม่เห็น 100%
อืม
เพราะฉะนั้นต้องลงทุนในหุ้นทั้งหมด
อืม
นะเปิดนิดเดียวครับเช่น ก็อย่าลงทุนในหุ้นทั้งหมดสิเราตั้งบริษัทขึ้นมาไม่ต้องลงทุนหมดนะเรากู้เงินจาก
ครับ
หุ้นใหญ่
อืม
ดีกว่า
อ๋อครับ
อาจารย์ว่าไหมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคเนาะครับ
นะ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ
ประโยชน์มากกว่าจะบริษัทที่เราตั้งขึ้นมา เอาอาจจะอยากจะเป็นเจ้าของบริษัท เอง นะฮะกว่าจะกำไรขึ้นมาอย่างน้อย 7-8 ปี
อ๋อ
ลงทุนในหุ้นมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีวิธีเทคนิคที่จะได้ประโยชน์กลับมาทุกปีทุกปี
อืม
อาจารย์เห็นภาพไหมฮะนะครับ
ครับครับครับก็เรียกว่าเป็นการเพิ่มรายได้แล้วล่ะใช่ไหมนะ
นะ เป็นการเพิ่มรายได้
ว่า จะเพิ่มรายได้โดยวิธีไหนนะครับแม้กระทั่ง
ใช่
แนวความคิดว่าที่จะลงทุนเรื่องหุ้นต่างๆเหล่านี้อาจารย์ครับนอกจากนั้นผมยังเห็นอาจารย์มีพูดว่าแม้กระทั่งทรัพย์สินเนี่ยอาจารย์ก็ยังมองในมุมมองที่เป็นในเชิงบวกว่า
ใช่ใช่
ลงทุนอย่างไรได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับใช่ไหมฮะ
ก็ รับทรัพย์สินหลายอย่างนะครับเรา ไปหักส่วนใหญ่เรานักบัญชีนะฮะยึดหลัก conservative หลักนะครับ
ครับ ครับ
เราจะหักค่าเสื่อมโดยปกตินะครับ จริงๆแล้วมันมีเทคนิคทางภาษีอีกเยอะแยะในการหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมราคา
ครับ
นะครับก็จะได้ประโยชน์เห็นภาพ ชัดเจนนะฮะถ้าคิดเป็นตัวเงินน่ะมันเห็นชัด
อืม
ว่าลงแบบไหนดีกว่านะครับ แล้วก็กรณีทรัพย์สิน นอกจากสิทธิประโยชน์แล้วการทำลายทรัพย์สินมีเทคนิคแบบไหน ถูกขโมยเทคนิคแบบไหนที่จะไม่มีผลกระทบทางภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรทำ
อืม อืม
นองนั้นด้วย นะก็คือมาสกิด และสิ่งที่พูดนั้นน่ะสิ่งที่จะพูดนะฮะส่วนใหญ่ กล่าวได้เลยนะฮะทำได้เลย
อ๋อทำได้เลยครับ
ทำได้ มา ได้เห็นประโยชน์ชัดเจนทันที
อ่า
ไม่ได้พูดในเชิงนามธรรม
ทำได้ทันทีทำได้จริง
ได้ทันทีเห็นประโยชน์ชัดเจน นะถ้ามีเวลานะครับ
<laughs> ครับ ก็ที่
และก็ถูกต้องตามกฎหมาย
เออ
เรียนนักบัญชีอาจจะงานเยอะนะ
ใช่ อ๋อ
ครับ
ครับ มันมีพอยต์น่าสนใจที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เรื่องการลงทุนในทรัพย์สินน่ะเช่นส่วนมากจะมีปัญหาที่ค่อนข้างจะเป็นอมตะอยู่เรื่องหนึ่งคือการลงทุนในรถยนต์นั่งใน1
ครับ
ล้านบาทเนี่ยนะอาจารย์เนาะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมองดีๆสำหรับการลงทุนเรื่องนี้นะครับใช่ไหมฮะ
จุดนั้นเป็นจุดถึงเห็นภาพชัดอีกนะเห็นไหม
โอ้
อาจารย์นะ
ครับ
ถ้าเราเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทนะฮะเรา สังคมไทยมันต้องเจอสังคม นะประเทศ
ใช่
นะอยู่ใน
เออ อ่า
ภาพของ เราต้องเข้าสังคมเราเป็นกรรมการผู้จัดการเราจะขับรถ กระบะไปคงน่าเกลียดนะฮะ
<laughs> ครับ
จะดูแล้ว เครดิตก็ไม่มีเพราะเราต้องมีรถเบนซ์รถบีเอ็ม นะขับไปสัก 4-5 ล้าน
อ๋อ
แต่ประเด็นสีนั้นนะ เราทำอย่างไรที่จะ ไม่กระทบไม่ถูกห้ามทางภาษีในการใช้รถ ราคาสัก4 ล้าน 5 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน
โอ้
5 ล้าน
อันนี้สุดยอดนะอาจารย์เป็นปัญหาอมตะเลย ครับ
แล้วก็ทำได้เลยจ้ะนะทำได้เลย
อ๋อ ไปเลย
นะครับ
ครับ
ทำได้เลยเห็นภาพและประหยัดเห็นเป็นตัวเงินชัดเจน
โอ้โอเคน่าสนใจมากครับอาจารย์ครับครับโอเคครับ
แล้วก็ถามว่านักบัญชีรู้ไหมก็ พอรู้แต่ไม่ค่อยมั่นใจ
อ๋อ
นะครับไม่มั่นใจมาเสริมความมั่นใจว่า เขาทำได้ แล้วก็ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ถูกต้อง
ครับครับ
นะไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่สรรพากร นะครับจะเล่นงานเพราะว่านี่ก็คือนะครับทำได้เลยครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจุดนี้ผมก็เป็น สรรพากร
<laughs>
คุยให้กับเจ้าที่สรรพากร
อ่า
เป็นวิทยากรบรรยายกับสรรพากรทั้งประเทศเลย
อาจารย์ก็คงไม่ได้สัมภากรธรรมดาอาจารย์เป็นอาจารย์ของสรรพากรนะครับ
กล่าวไว้ก็คง ไม่ ก็พอกล่าวได้นะคงไม่เวอร์เกิน
อ๋อพอกล่าวได้นะ <laughs> ครับพอกล่าวได้ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกศิษย์สรรพากรก็ลูกศิษย์ทั้งนั้นนะครับ
ครับครับครับขอบคุณนะอาจารย์นะ
สอนหนังสือ
ครับ
บรรยายกับอาการสรรพากรนั้นร่วม30 ปีนะครับ
ครับครับ อาจารย์ครับอีก point หนึ่งฮะที่คุยกับอาจารย์ก็คือว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากฮะอาจารย์ฮะเดี๋ยวผมคิดว่าอาจจะเป็นพรีเมียมของการอบรมครั้งนี้นะครับ ก็คือเรื่องอะไร
ผมเดานะอาจารย์ผมเดาฮะ
ภาษีต่างประเทศเนี่ยอาจารย์นะ อาจารย์คงต้องแย้มแย้มแน่เลยครับ
อยู่นี้ไม่มีหัวข้อแต่ว่าโอเคฮะเป็นหัวข้อมาพูดได้ว่าตั้งแต่เดิมแนวทางเป็นแบบไหนหลักการ
นะ อ๋อ
อนาคตทำแบบไหน
ครับ
นะครับแก้ปัญหานั้นอย่างไรต่อสู้อย่างไรนะครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ topic นี้นะครับเหมือนกันนะที่
อันนี้จะเป็นพรีเมียมสำหรับอาจารย์กับคนที่อยากสนใจอบรมโดยเฉพาะเลยนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้โหเพราะว่าจะได้ฟังจากผู้เขียนตำราเองนะครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากอาจารย์
จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่สมกรมีแนวคำตอบแบบนี้มาร่วม40 ปีอ่ะ
ครับ
แค่ปี28มีก่อนหน้านั้นอีกนะครับ
โอ้ รวม40 ปี
มีก่อนนั้น นะครับ ใช่ครับ
อืม
คือ ตั้งแต่ ผมรับราชการเลย ตั้งแต่
อ๋อครับครับ
นั้นนะครับ
อันนี้เรียกว่าถ้าได้ฟังเรื่องนี้เขาเรียกว่าฟังถึงต้นรากเลยนะครับอาจารย์
เออ
<laughs> เกือบจะต้นก็ได้ฮะ
ก็ได้ครับเพราะว่าที่มาที่ไปแนวคิด จุด เหตุผลในการตีความสรรพากร
ครับ
แหล่งก็ได้40 วรรคหนึ่ง
อืม
นี่เป็นการพูดถึงปอบ 161/66 15 กันยา66นี้
ครับ ครับ
เป็นการถึงวรรคสอง41วรรคสองครับอาจารย์ครับ
ครับ11วรรคสองฮะครับ ตรงถิ่นที่อยู่ใช่ไหมอาจารย์ไอ้หลักถิ่นที่อยู่เนาะ
แต่ว่าจริง ปัญหาเยอะปัญหาเยอะ
ครับปัญหาเยอะครับ
ใช่ครับ ปัญหาเยอะ แล้วก็จะกระทบกับนักลงทุนไทย
โอ้
อาจารย์เดี๋ยวนี้นะคนไทยมั่งคั่งนะ คนไทยรวยเยอะนะอาจารย์
ครับ
การสังเกตสินะครับรถไปนะรถตลาดเนี่ยโหในถนนเนี่ยราคารถหรูทั้งนั้น
โอ้โห ครับ
เมื่อรวยเยอะแล้วอ่ะหลายคนเข้าไปลงทุนในต่างประเทศไปฝากเงินใน
ครับ อ๋อ ใช่
โปไปลงทุนในต่างประเทศเยอะแยะนะครับ
ครับ
นะคนไทยมั่งคั่งอาจารย์
ครับ
นะครับ
อืม ก็
ถ้าเกิดว่า ถ้ามาฟังแล้วประโยชน์ให้กับบริษัทแล้วประโยชน์นั้น ก็จะได้รับประโยชน์ในทางส่วนตัวด้วยอาจารย์
ครับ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 โอเค
และผมได้ข่าวว่าบริษัทแถวระยองนะอาจารย์ติดตามข่าวยังอาจารย์อยู่ระยอง
อ๋อ ก็มีข่าวเยอะครับของอาจารย์เป็นข่าวด้านไหนอะครับ
แถวตะวันออกบริษัท ข่าวด้านดีฮะก็คือ
อ๋อ
เยอะมาก
อะไรนะครับอาจารย์อะ
บริษัท จ่ายโบนัสให้กับพนักงานเยอะมาก
บริษัท อ๋อจ่ายโบนัสเหรอฮะ
โบนัสอาจารย์
โอ้ครับครับ
โบนัส6 เดือน
ฮะ
บวกเงินพิเศษอีก 60,000อาจารย์ลองคิดดู
ครับ อ๋ออันนี้ทราบอยู่ครับ
เดือน บวกเงินพิเศษอีก
ฮะ
60,000 โดยเฉพาะบริษัทญี่ปุ่นนะครับ
เออ
นี่เป็น
อืม
คนแถวระยองได้รับโบนัสเยอะมากหลายบริษัท
ครับครับอ๋อ
นะครับ
อ่า
นะซึ่งช้ามากนะ
โอเค <laughs>
โบนัส6 เดือนอาจารย์คิดดูสิสมมติว่าเงินเดือนนะอย่างน้อย 100,000
ครับ
นะ6 เดือน
เกือบล้านแล้วล่ะครับเออ
ใช่แล้วก็อีก
ใช่
60,000 อีกโอ้โหคุ้มเลยนะครับ
ครับ อ่า
นะ
รับเงินเดือนครั้งหนึ่งเนี่ยหลายท่านต้องทำงานเป็นปีๆเลยนะครับอ่าโบนัสครั้งหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ จุดนี้แต่จะ topic เราไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะแต่
อ๋อครับครับ
ใครถาม
อ๋อ
ก็ต้องรีบวางแผน
อืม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 
เช่น จะได้โบนัสส่วนใหญ่เขาจ่ายโบนัสก่อนสิ้นเดือนสิ้นปีนี้
ใช่อืม
เสียภาษีสูงมากอาจารย์
ครับอืม
เสียภาษีสูงมากเพราะฉะนั้นนะฮะ บอกก่อนเลยนะเพราะเรื่องนี้บอกก่อนเลยแนะนำเลยว่าควรจะไปซื้อ กองทุน
แน่อาจารย์ให้แนวทางละ
ซึ่งทุกคนซื้ออยู่แล้ว
เออ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญถ้ามีไม่ครบนั่นก็คือประกันชีวิต
อ๋อครับครับ
ไปทำให้ครบถ้วนนะฮะ
เป็นสิทธิ์ทางกฎหมายนะอาจารย์นะ
ถ้าเป็นสิทธิทางกฎหมายประกันชีวิตที่ผมแนะนำนะ
ครับ
ถ้าเรามีชีวิตปกติ
โอ้โห
จะได้20 ปีกว่าจะได้เงินคืน
เออ
ได้เงิน ประกันชีวิตที่ผมแนะนำนะประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์อาจารย์
อ๋ออาจารย์แนะนำแบบครับ
เพื่อใช้สิทธิประโยชน์
ครับน่าสนใจครับ
สะสมทรัพย์ได้เงินคืน
อืม
เต็มที่ถ้าครบ 10 ปีคือสมมติว่า
อืม อืม
600,000ประกันชีวิตจ่าย6 ปีอาจารย์ปีละแสน
ครับ ครับ
6 ปีก็คือ600,000
อืม
คุ้มกัน10 ปี10 ปีได้เงินแสนพร้อมกับดอกเบี้ย
โอ้ ครับ
พร้อมกับเงินผล แล้วก็แสนที่ลงไปอาจารย์
โอ้ อ่า
ประหยัดอีก 20% 30% อีก
ครับ
10,000 บาทเพราะฉะนั้นใครที่ไม่
โอ้
รีบนะ
ครับ
สำหรับที่รู้อยู่แล้วว่าจะได้โบนัสจากบริษัทเยอะมากนะครับ
ครับเป็นการลงทุนที่ได้รับผลประโยชน์หลายต่อนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับนะฮะ
ครับ อืม ก็เป็นเรื่องที่
เพราะฉะนั้นนะเรื่องภาษีอาจารย์นะครับ
ครับ
หลายคนเขานักบัญชีเป็นคนมีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว
อืม ครับ
ฉลาดอยู่แล้วขยันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็คือไม่ลงมือทำ
อืม
เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างระหว่าง นะคนที่รู้ นะกับคนที่รู้และลงมือทำ
ครับ อ๋อ
อาจารย์เข้าใจนะฮะซึ่งอาจารย์ก็
เข้าใจฮะครับอ่า
อยู่ในวงการนี้
ครับครับ
ตั้งแต่
ครับ
นานมากเป็นข้าการสรรพากร
ครับ
บริหารคนหนึ่ง
<laughs>
ออกมาทำธุรกิจสุดยอดมากอาจารย์
ครับ ครับครับ ก็คงทำกันด้วยความรักอะครับอาจารย์ครับ
ครับครับนะ
ก็มีอะไรที่เราจะเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ก็ต้องช่วยกันนะครับครับ
ครับนะแล้วที่สำคัญผมคิดว่า
อ๋อ ก็
KASME ของอาจารย์นั้นนะไม่ได้ทำเรื่องของ นะ ทำด้วยใจ
ครับ
ทำด้วยทำด้วยความรักแล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของ นะลูกค้านะครับ
ครับ
และสำคัญซื่อสัตย์
ครับ ครับ
จุดตรงนี้สำคัญมากอาจารย์
ครับ
การซื่อสัตย์ขององค์กรต่อลูกค้า
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ เป็นจุดสำหรับผม นะครับการผมให้เครดิตสูงสุดนะครับ
อ๋อ โอ้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ครับอ๋อ
ครับใช่ครับ
ครับอาจารย์คิดถึง KASME เนาะครับ
ครับครับ ใช่ครับ
<laughs>
การ ผมว่าการที่อาจารย์ทำแบบนี้มีสำนักบัญชีดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจ
ครับ
ซื่อสัตย์และปกป้องผลประโยชน์นั้นเป็นสิ่งที่
ครับ ครับ อืม
ดีที่สุด
ครับ ก็น่าจะเป็นแนวผมว่าก็คงไม่ต่างกับท่านอาจารย์อดิศักดิ์แหละครับนะฮะ
แล้วก็
คือเราเป็นสรรพากรที่ว่า
คือเราผมว่าเราก็อายุมากนะฮะไม่ใช่เราอ่ะผมคนเดียวไม่ใช่อาจารย์
ครับเรา อ่าฮะเขาเรียกว่ามันเป็น
นะที่บอกว่า
ครับ
อาจารย์โทษที่ผมใช้คำว่าเราว่าเราอายุมากไม่ได้ผมคนเดียว
ได้ฮะครับ
อาจารย์ยังอายุไม่มาก
นะ เป็นแค่ตัวเลขครับอาจารย์นะครับ
นะ ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นในจุดที่คิดว่าพวกเราก็
<laughs>
อยากจะให้อะไรกับสังคม
ถูกต้องครับอ่า
นะ สังคมนะครับไม่ใช่คำนึงถึงเม็ดเงิน นะครับ
ครับ ถูกครับ
และนี่สิ่งที่อาจารย์ทำผมคิดว่าอาจารย์คำนึงถึงอยากให้สังคมดีสังคม
ครับ เพราะอาจารย์เองก็ได้
เดิน
มาบรรยาย ได้ให้ความอนุเคราะห์มาบรรยายกันเป็นเวลานานแล้วนะหลายปีต่อเนื่องกันนะครับ
ครับครับผม
นะครับ ก็คงจะพอเข้าใจถึงวัตถุประสงค์แล้วก็ เป้าหมายของทาง
นะ
KASME ได้บ้างได้อยู่บ้างนะครับ
ครับ ครับก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะ พูดถึงสิทธิประโยชน์นะครับ
ครับ โอเค
แล้วก็ ทำได้เลย
ครับ
ทำได้เลยเป็นรูปธรรมนะครับ
ครับครับ ก็
ถูกต้องตามกฎหมายครับ
คงจะ ฮะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากที่จริงอยากจะคุยกับอาจารย์อีกนานนะใช้เวลาพอสมควรแต่ก็ได้ตามที่นัดหมายกันไว้นะครับเพราะว่าอาจารย์อาจจะติดภารกิจหรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับครับ ครับ ครับฮะฮะ
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับท่านที่ติดตามอาจจะติดตามรับฟังเราอยู่ก็คงจะได้พบกับท่านอาจารย์ ได้ในวันที่ 26 ตุลานี้นะครับนะฮะ
ครับครับ
ท้ายที่สุดนี้นะครับก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็คงพูดถึงเรื่องของ การที่ได้บรรยายที่KASMEไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ที่ได้มาบรรยายที่ระยอง แล้วก็ได้รู้จักกันนะครับนะได้รู้จัก
ฮะ ฮะครับ
แล้วก็เหมือนกับอยู่ในสายวิชาชีพเดียวกันด้วย นะครับ
จริงๆแล้วอาจารย์ครับผมว่าทั้งอาจารย์และผมนะฮะถ้าลูกค้าติดขัดอะไรก็สามารถโทรศัพท์คุยได้
โอ้
เรา
คงไม่กล้ารบกวนอาจารย์ขนาดนั้นมั้งครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ
ที่ ครับครับครับ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือข้อสงสัยซึ่งปกติเนี่ย ผมก็เป็นผู้ให้คำตอบที่ในเชิงของทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ฮะ ครับครับ
มันเหลือบ่าฝ่าแรงจริงๆผมก็คงต้องขอรบกวนท่านอาจารย์อดิศักดิ์ได้ช่วยด้วย
ได้
นะครับก็คงเป็น
ยินดีครับนะฮะ
ในส่วนของKASMEเพราะว่ามีหลายท่านเหมือนกันที่เราจะมีระบบของกระดานถามตอบทางด้านปัญหาภาษีกันนะครับ
อืมครับ
ก็ถ้าเกิดมีปัญหาที่ผมเห็นว่าเอ๊ะเรื่องนี้นะครับไม่ได้แล้วละครับ คงจะต้องขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ก็คงจะต้องรบกวนด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอเรียนให้ทราบถึงเพื่อน
ครับ
สมาชิกKASMEหรือผู้สนใจอบรมด้วยว่า เรามีบริการทางนี้เป็นเหมือนเป็นบริการสาธารณะส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยนะฮะช่วย ตอบคำถามหรือไขข้อข้องใจ โดยเฉพาะประเด็นปัญหาภาษีต่างๆนะครับคิดว่าอาจารย์คงน่าจะสะดวกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องช่วยตอบคำถามต่างๆนี้นะครับ
ได้ครับยินดีครับ ได้
ครับครับครับ
ครับ
ครับ ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กันอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันวันที่
ครับ
26 ตุลาคม
ครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ